ถ้าตอนนี้นะครับ เราจะได้ลักษณะแบบนี้แล้ว ให้เราดู ว่า หน้านั้น ชิ้นมุม มีสีเหลืองไหม ถ้าไม่มีแบบนี้นะครับ ตรงมุมนี้ก็ไม่ต้องมีนะครับ จัดรูปแบบไว้แบบไม่ต้องมี แต่ถ้ามีแบบนี้ให้จัดรูปแบบไว้แบบมีสีเหลือง ให้บิดว่า ขวาขึ้น บนตาม ขวาลง บนตาม ขวาขึ้น บนสองครั้ง ขวาลง บิดไปเรื่อยๆนะครับ ขวาขึ้น บนตาม ขวาลง บนตาม ขวาขึ้น บนสองครั้ง ขวาลง ลองมาดูแบบนี้บ้างนะครับ มีจุดตรงนี้ ขวาขึ้น บนตาม ขวาลง บนตาม ขวาขึ้น บนสองครั้ง ขวาลง เป็นปลานะครับ ปลาให้จัดแบบนี้ หัวปลาตรงนี้ ขวาขึ้น บนตาม ขวาลง บนตาม ขวาขึ้น บนสองครั้ง ขวาลง ปลาให้จัดแบบเดิมนะครับ ขวาขึ้น บนตาม ขวาลง บนตาม ขวาขึ้น บนสองครั้ง ขวาลงนะครับ เสร็จแล้วครับ